สวัสดีครับ สวัสดีครับ กับเจมิซูเช่นเคยนะครับ ผมเนี่ยจะเป็นถ่ายรีวิวระหว่างทาง คือคันนี้เนี่ยผมจะนำรถไปส่งลูกค้าที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ ก็เจอบรรยากาศดีๆ ก็เลยถอดรถแล้วก็มารีวิวนะฮะ ก็คือคันนี้เนี่ยจะเป็นรุ่น จี ที เกียร์ธรรมดานะครับไททันโมเดล ยี่สิบสาม นะฮะ ซึ่งลูกค้าได้ทำการจองออนไลน์นะครับ แล้วก็ตัดสินใจซื้อกับผมเนี่ยนะครับมาบอกว่าคันนี้ผมใส่อะไรให้ลูกค้าบ้างนะครับ มาดูเลยครับลูกค้าอ่าสวยไหมครับ ตัวนี้เป็นตัวไททัน จี ที เกียร์ธรรมดานะครับ ตัวโมเดล ยี่สิบสาม ตัวนี้เนี่ยกระจังหน้าก็จะเป็นสีดำมาแล้วฮะ สีดำเงามาแล้วนะครับ ตัวนี้เพิ่มความดุดันขึ้นมาคือใส่ตัวสกู๊ปตรงฝากระโปรงด้านหน้านะครับ พร้อมโลโก้ไททันสปอร์ตอย่างสวยเลยครับ ตัวนี้อาศัยสีดำตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้ครับ แต่นี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำเพื่อให้รถมันดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวสเกิร์ตนะฮะ สเกิร์ตมาพร้อมไฟหน้า daylight นะครับ ตัวนี้ใส่มาให้อย่างนี้เลยนะครับ ลูกค้า อ่า แล้วก็ยังมีตัวซุ้มล้อนะครับ ตัวนี้คือคือผมใส่ซุ้มล้อตัว อาร์ พี เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ให้ลูกค้านะครับ แล้วก็พร้อมด้วยแม็กขอบ สิบแปด ลายดอกไม้ ยางมอนสเตอร์นะฮะ ตัวนี้เพิ่มความออฟโรดขึ้นมานะครับ ดูสวยนะครับ แล้วก็ส่วนไฟหน้านี่ก็คือจะใส่ตัวตัวครอบไฟหน้าตัวนี้นะครับ ให้ให้ดวงตาของรถคันนี้มันดูมีมิติดูดุดูหล่อมากยิ่งขึ้นนะครับ ลูกค้า ลูกค้าลองชมดูด้านด้านข้างด้วยครับ อ่ามาที่ด้านข้างเนี่ยนะครับ ผมก็จะใส่ตัวกันสาดนะครับ แล้วก็เบ้ามือจับกันรอยตัวนี้เนี่ยนะครับ เพื่อป้องกันปลามือรถเรามือเราไปเปิดรถเนี่ยนะครับ บางทีเล็บเราไปขูดกับตัวรถนะครับ ตัวนี้จะป้องกันได้อย่างดีเลย มีโลโก้ไททันสปอร์ตสีแดงนะครับ แล้วก็ตัวราวหลังคาตัวนี้ตัวนี้ใส่ให้เพิ่มความสวยงามนะครับ อ่าแล้วมาพร้อมกับลายสติกเกอร์ออฟโรดนะครับ โอ้โห แบบนี้เลยครับลูกค้า อ่า แล้วมันจะมาเข้ากันกับตัว roll bar ด้านหลังตัวนี้ roll bar ด้านหลังตัวนี้เป็น roll bar เหล็กนะครับอ่าของ Outlander ตัวนี้สวยงามนะครับ แข็งแรงใช้งานได้จริงนะครับ ด้านท้ายเนี่ยนะครับ ผมก็จะใส่ตัวครอบไฟท้ายนะครับ เพื่อให้ไฟท้ายมันดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ เพิ่มความหล่อของมันนะครับ แล้วก็ตัวแคมเปญเนี่ยนะครับ ลูกค้าที่ตัดสินใจจองนะครับ ก็จะได้รับตัวช่วยผ่อนแรงเปิดฝาท้ายกระบะโอ้โหเปิดง่ายๆอย่างนี้เลย เปิดง่ายมากเลยครับ ลูกค้า นี่นะครับ เป็นไงครับ ลองชมดูรอบๆรถก่อนนะครับ อันนี้ลูกค้าตัดสินใจจองออนไลน์เนี่ยนะครับ ผมมีแคมเปญอยู่หลายแคมเปญมากนะครับให้ลูกค้าได้เลือกฮะลูกค้าบางท่านอาจจะยังไม่ชอบสไตล์ออฟโรดชอบแบบเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยฮะหากลูกค้าสนใจแคมเปญตัวไหนนะครับ ลองทักเข้ามาคุยกับผมก่อนได้นะครับ ผมเจมส์นะฮะเซลล์มิตซูนะครับ อยู่มิตซูรุ่งเจริญสาขาตลาดไทนะครับ โทรสอบถามแคมเปญหรือปรึกษาเรื่องปัญหาเครดิต หรือปรึกษาเกี่ยวกับการออกรถเนี่ยนะครับ ลูกค้าสามารถตัดสินใจได้นะครับ เบอร์โทรผมนะ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า สี่ เก้า สอง สาม นะฮะก็อันนี้คือให้เห็นบรรยากาศแบบ บ้านๆเลยครับตอนนี้ และระหว่างทางนะครับ